โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับคลิปแรกสามคู่จากสองลีกครับไปเริ่มที่เวลาหกโมงครึ่งช่วงเย็นเลยครับเวสต์แฮมจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลเวสต์แฮมสี่สิบแปดแต้มจากการชนะสิบสามเสมอเก้าแพ้สิบสองนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้คริสตัลพาเลซมาเละสองต่อห้าครับจารอดโบเว่นยังเจ็บนะครับดังนั้นแกนหลักก็เจมส์วอร์ดพลาวโมเมดคูดูสลูคัสปาเกต้ากองหน้ามิเคอิลอันโตนิโอครับเจอกับลิเวอร์พูลเจ็ดสิบสี่แต้มจากการชนะยี่สิบสองเสมอแปดแพ้สี่เกมล่าสุดถือว่าเสียหายนะครับบุกไปแพ้เอเวอร์ตันมาศูนย์ต่อสองครับทีเนี้ยโจต้ายังเจ็บกักโป้ต้องเช็คนะครับว่าหายป่วยหรือยังครับที่เหลือก็แม็กอลิสเตอร์วาตารุเอนโดน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับแนวรุกก็ไม่มีทางเลือกครับต้องใช้ซาร่าหลุยส์ดิอาร์ตกับดาวินนูนเยสเหมือนเดิมฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วสองนัดนะครับในลีกลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง ในฟุตบอลคาราบาวครับลิเวอร์พูลก็เปิดแอนฟิลด์ถล่ม ห้าหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมลิเวอร์พูลยังบุกมาเป็นต่อนะครับเอาง่ายๆลิเวอร์พูลแพ้สองจากสามเกมโอกาสลุ้นแชมป์ยากจริงนะครับส่วนเวสต์แฮมก็แพ้มาสองนัดติดแม้ว่าลิเวอร์พูลจะแย่แต่การที่เวสต์แฮมไม่มีจารอดโบเว่นครับและฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ดีด้วยครับยังชอบที่ลิเวอร์พูลมากกว่าครับพี่เจตมองว่าน่าจะรวมใจกันมาได้แล้วบุกมาเบียดชนะเวสต์แฮมได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ คู่ต่อมาสองทุ่มครึ่งบิ๊กแมตช์ในบุนเดสลีกาครับอาร์เบไลป์ซิกอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อันดับห้าเป็นการแย่งโควต้าแชมเปี้ยนลีกโดยตรงนะครับไลป์ซิกห้าสิบเก้าแต้มจากการชนะสิบแปดเสมอห้าแพ้เจ็ดเกมล่าสุดบุกชนะไฮเดนไฮม์มา สองหนึ่ง นะครับยูซุฟโพเซนยังเจ็บแต่ว่าสี่แนวรุกดานี่โอโมซาบีซีมอนคูนาลุยสโอเปนด้ากับเบนจามินเซตโก้พร้อมลงเล่นในขณะที่ดอร์ทมุนด์ห้าสิบเจ็ดแต้มจากการชนะสิบหกเสมอเก้าแพ้ห้าเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับทีมแชมป์เลเวอร์คูเซ่นมา หนึ่งหนึ่ง ปัญหาคือเอมเรชานกับเอียนมาเทนติดโทษแบนนะครับแถมดอนเยลมาเล่นก็ยังเจ็บดังนั้นเนี่ยแดนกลางเป็นมาเซลซาบิเซอร์ครับแนวรุกเจดอนซานโชยูเลียนบลันต์กองหน้านิคลาสฟูครูกนะครับนัดแรกเจอกันไลป์ซิกบุกชนะ สามสอง คู่นี้ก่อนเกมเขามองไลป์ซิกเป็นต่อแน่ครับอาจจะดูเหมือนใกล้เคียงนะครับแต่ว่าไลป์ซิกชั่วโมงนี้ดีจริงๆครับดอร์ทมุนด์เนี่ยแม่เล่นเยือนยังมีปัญหาครับแถมไม่มีเอมเรชานกับดอนเยลมาเล่นเนี่ยกำลังหลักหายไปเยอะนะครับไลป์ซิกช่วงนี้กำลัง top form ครับวัดใจอาเบไลป์ซิกพี่เจตมองว่าจะเบียดชนะเก็บสามแต้มเลยครับ ปิดท้ายที่เวลาสามทุ่มพรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งนะครับนิวคาสเซิลอันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลห้าสิบแต้มจากการชนะสิบห้าเสมอห้าแพ้สิบสามนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้พาเลตมาศูนย์ต่อสองครับตัวเจ็บเพียบเหมือนเดิมตรงกลางก็บูโน่กิเมไลชอนลองสตาฟนะครับแนวรุกก็คงต้องใช้กอร์ดอนฮาวิบานแล้วก็อเล็กซานเดอร์อีซักเหมือนเดิมเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสิบหกแต้มจากการชนะสามเสมอเจ็ดแพ้ถึงยี่สิบสี่นะครับเกมล่าสุดก็บุกแพ้แมนยูมา สองสี่ แกนหลักก็กุสตาโวฮาเมอร์คู่หน้าคาเมรอนอาเชอร์กับเบนเบเรตันดีอาร์สนะครับนัดแรกแท่งจำกันได้นิวคาสเซิลบุกถล่ม แปดศูนย์ ครับคู่นี้ก่อนเกมนิวคาสเซิลเป็นต่อเยอะต้องยิงสองลูกดูแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับเอาง่ายๆนิวคาสเซิลอาจจะแพ้พาเลซมาในเกมล่าสุดแต่นั่นเป็นการเล่นเยือนครับเกมในเซนต์เจมส์พาร์คค่อนข้างแน่นอนนะครับแถมเชฟยูก็น่าจะเตรียมใจตกชั้นอยู่แล้วครับวัดใจนิวคาสเซิลการันตีถึงสองประตูแน่และอาจจะมากกว่านั้นเชียร์นิวคาสเซิลนะครับสรุปสามคู่ในคลิปแรกชอบไปที่ลิเวอร์พูลอาร์เบไลป์ซิกและนิวคาสเซิลครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย